สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดพะเยาเหมือนเดิมนะครับ ก็จังหวัดพะเยาก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือนะครับ ก็ยังมีความสวยงามในส่วนของวิวธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีในส่วนของสิ่งที่น่าค้นหาในส่วนของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่เราได้แวะมาที่วัดพระธาตุจอมทองนะครับ วัดพระธาตุจอมทองนี่ก็เป็นหนึ่งของวัดที่เก่าแก่ของเมืองพะเยาด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะพาพี่ๆนะครับน้องๆนะครับ มาทำความรู้จักกับวัดพระธาตุจอมทองกันนะครับ ซึ่งนะครับวัดพระธาตุจอมทองก็จะเป็นพระธาตุที่เก่าแก่นะครับ ก็จะมีสไตล์ที่เป็นสไตล์ในส่วนของล้านนานะครับ ก็อยู่ที่ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ก็ถือเป็นปูชนียสถานคู่เมือง และเป็นวัดที่ประดิษฐานพระธาตุจอมทองด้วยนะครับ โดยภายในของพระธาตุจอมทองนี้นะครับ จะบรรจุเกศาธาตุและพระธาตุแขนขวาของพระพุทธเจ้าเอาไว้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีการสร้างพระธาตุตั้งแต่เมื่อใดนะครับ แต่ก็จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่หลายๆครั้งนะครับ ในส่วนขององค์พระธาตุจอมทองนั้นนะครับ ก็จะเป็นพระธาตุสีเหลืองอร่ามตั้งอยู่บนยอดดอยจอมทองนั่นเองครับ ซึ่งก็เลยเรียกว่าวัดพระธาตุจอมทองนะครับ นี่ครับในส่วนของบรรยากาศนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เราจะต้องมาไหว้บูชาสักการะนะครับ บูชาดอกไม้นะครับ ธูปเทียนนะครับ เติมตะเกียงน้ำมันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการต่อชะตาของเทียนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นต้นจำปาลาวโบราณนะครับ หรือเรียกว่าลีลาวดีนะครับ อายุกว่า 100 ปีนะครับ ที่ยังคงเหลืออยู่บนวัดพระธาตุจอมทองนี้ด้วยนะครับ ก็ดูก็ถือว่าเก่าแก่มากนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของวัดพระธาตุจอมทองนะครับ ก็จะมีในส่วนของบาตรนะครับ ที่เราสามารถที่จะแลกเหรียญนะครับใส่นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับประดิษฐานรอบในส่วนของพระวิหารนะครับ ด้านหน้าก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของพญานาคนะครับ ประดิษฐานอยู่ในบริเวณวัดพระธาตุจอมทองนี้ด้วยนะครับ นอกนั้นนะครับเราก็จะยังมีในส่วนของโบสถ์นะครับ หรือพระวิหารนะครับ ที่เราจะ สามารถไปบูชาสักการะได้นะครับ ก็จะเป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบล้านนานะครับ ดูด้านบนนะครับ โครงสร้างก็ยังเป็น ล้านนานะครับ คือทางเหนือนั่นเองครับ ซึ่งข้างบนนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ขับรถขึ้นมาจอดข้างบนได้นะครับ นอกจากนี้นะครับโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งคือในส่วนของสกายวอร์คของวัดพระธาตุจอมทองก็ได้สร้างแล้วเสร็จพอดีนะครับ เราก็มีโอกาสได้แวะขึ้นมานะครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมสกายวอร์คนะครับ ที่สร้างเพิ่งเสร็จนะครับ ก็สดๆร้อนๆนะครับ ก็ใช้เวลาสร้างประมาณ 1-2 ปีนะครับ ในการสร้างนะครับ ก็จะเป็นสกายวอร์ค ที่จะเดินไปในส่วนของจุดชมวิวนะครับ หรือเราเรียกว่าแลนด์มาร์คนั่นเองครับ ติดตามผมมาเลยครับ ก็สกายวอล์กที่สร้างนะครับ ก็จะเป็นสกายวอล์กที่สร้างจากปูนนะครับ ดูแล้วแข็งแรงนะครับ ทั้งสองข้างทางก็จะประดับไปด้วยโคมไฟหลากสีนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงล้านนาอย่างแท้จริงนะครับ ที่เรามาก็อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งนะครับ ทำให้เราได้ภาพบรรยากาศที่สวยๆนะครับ ระหว่างที่เดินมาก็จะมี จุดโค้งนะครับ จุดชมวิวเป็นระยะระยะนะครับ นอกจากนั้นที่พื้นปูนนะครับ ก็จะมีการปูกระเบื้องที่เป็นลวดลายที่สวยงามนะครับ เผื่อบางท่านที่มาเผื่อจะแวะถ่ายรูปนะครับ ก็ แต่ละจุดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกคนที่มาแล้วก็คิดว่าจุดแต่ละจุดมีมุมที่สวยๆนะครับ มันก็มีความหลากหลายนะครับ เราเดินหลังจากที่เราเดินมานะครับ เราก็มีการ พักเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับ ก็สกายวอล์กที่วัดพระธาตุจอมทองนะครับ ดูแล้วแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยนะครับ ก็จะมีสองข้างทางก็จะมีราวเหล็กนะครับ ป้องกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ที่เราเห็นตะงานอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหอระฆังนะครับ นี่เป็นหอระฆังยักษ์นะครับ ก็คือสร้างด้วยปูนนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ก็จุดนี้ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คของวัดพระธาตุจอมทองเลยก็ว่าได้นะครับ ว่าถ้าเรามายืนตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะเห็นกวานพะเยานะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ และบนพระธาตุนะครับ ก็จะมีในส่วนของภูเขานะครับ ต้นไม้นะครับต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าจุดนี้ถ้ายืนแล้วนะครับสามารถที่จะหมุน 360 องศานี่เห็นตัวเมืองพะเยานะครับ บรรยากาศริมกวานนะครับ นะครับบรรยากาศริมกวานคือเห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับ หรือเรียกว่ากวานพะเยานั่นเองครับ นี่ครับเรา พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ก็นี่เป็นหอระฆังนะครับ หอระฆังยักษ์นะครับ ก็จุดชมวิวนะครับ ก็ทำให้เราเห็น บรรยากาศของกวานพะเยา แล้วก็มีพื้นหลังที่เป็นภูเขานะครับ ก็สวยงามนะครับอันนี้คือที่เรามานะครับมันยังไม่ถึงหน้าหนาวนะครับ แต่คิดว่าหน้าหนาวถ้าเรามานะครับ ก็บรรยากาศก็น่าจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะครับ ทำให้เราเห็นบรรยากาศของริมกวานนะครับ ส่วนเรามาช่วงวันนี้ก็คือช่วงสายๆแล้วนะครับ ก็พอดีพระอาทิตย์น่าจะขึ้นไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ดูภาพมุมสูงกันนิดนึงนะครับ จากจุดนี้นะครับทำให้เราเห็นภาพ มุมสูงได้ถนัดตาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผู้คนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ แวะมาเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็เรา ใช้ โดรนนะครับโดรนส่งขึ้นไปสำรวจภาพมุมสูงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็มันจะเบื้องหลังนะครับ ก็จะเป็นสกายวอร์คนะครับนะเป็นตัวโค้งนะครับ โค้งสลับไปมาไปมานะครับผม นะครับเพราะว่าแต่ละจุดก็จะมีจุดที่เป็น วิวที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับว่าเรามาแล้วเราจะถ่ายรูปมุมไหนนะครับ เพื่อเก็บบรรยากาศนะครับผม ส่วนหอระฆังนะครับ ข้างบนก็จะเป็นยอดของแหลมๆนะครับ ลักษณะของเจดีย์นะครับ ที่ผมเห็นก็คือระฆังที่ ประดิษฐานอยู่ข้างในนะครับ ถือว่าเป็นระฆังที่ใหญ่มากนะครับ เท่าที่เคยเห็นนะครับ ก็คิดว่าตอนสร้างน่าจะ เอามีความยากลำบากพอสมควรนะครับในการใส่เข้าไปนะครับ ส่วนวัดพระธาตุจอมทองนะครับ ก็สามารถที่จะจอดรถไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สามารถเดินขึ้นลงได้นะครับ ด้วยบันไดที่เป็นพญานาคนะครับ จะมีพญานาคตัวใหญ่นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่คือในส่วนของด้านหน้าวัดนะครับ ที่เขากำลัง พัฒนาปรับปรุงนะครับ ก็ในส่วนของ หนุ่มเหนือพาทัวร์นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามโอกาสหน้านะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากวัดพระธาตุจอมทองที่จังหวัดพะเยาด้วยนะครับ ก็ใครมีโอกาสก็แวะเวียนมาได้ครับ เอาไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ